ครับการ reprint บิลนะครับ คือเป็นการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินให้กับลูกค้า แล้วก็ ถ้ากระดาษหมดนะครับบังเอิญกระดาษปรินเตอร์เราหมดพอดีนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนม้วนกระดาษแล้วก็สั่งพิมพ์ใหม่นะครับ วิธีการก็คือขายปลีกนะครับ ผมลองเข้าขายปลีกเรียกบิลเดิมที่กำลังขายอยู่ก็ได้นะครับปกติขายของเสร็จนะครับ แล้วก็ เอฟ สิบ นะครับ ให้เงินมา หนึ่งพัน บาท Enter นะครับ อ่าพอบังเอิญกระดาษ ของเราหมดนะครับ พิมพ์ไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็ยังค้างหน้าจอเดิมให้เราเห็นอยู่นะครับ ถ้าเราจะพิมพ์ใหม่แล้วก็กด เอฟ สิบ นะครับ แล้วก็ เอฟ สิบเอ็ด หรือกดแป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ reprint บิลขึ้นมานะครับ ให้กับลูกค้านะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราสามารถรีพิมพ์หรือจะปริ้นหลายใบก็ได้ไม่จำกัด ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ reprint บิลนะครับ